เอาพี่น้อง นี่ โอ้ ของแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย ได้ใหม่ๆ นี่ เอียน เอียนพี่น้อง โอ้ ใหญ่ๆ เลยพี่น้องเอ้ย ใหม่ๆ พี่น้องเอ้ย นี่ นี่ ได้เมนูแซ่บๆ พี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวแก้วมีเมนูต้มเอียนพี่น้องเนาะ ต้มปราไหล แซ่บๆ พี่น้องนี่ นี่เห็นบ่ ต้มบักใหญ่เลยพี่น้องเนาะ ตัวหนึ่งพี่น้อง เอาตัวเดียวก็พอเนาะ บ่าวแก้วได้สองตัวมื้อนี้พี่น้องเนาะ เอาตัวเดียวก็พอ กินผู้เดียวพี่น้อง บ่มีสังหลายหลวงมื้อนี้ ผักก็แบบธรรมชาติพี่น้อง เน้นธรรมชาติเนาะ นี่มีหมากแข้งแน่ ผักกูดอยู่นำห้วยนำฮ่องบ้านเฮาพี่น้อง <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ ผักกาดขาวจักหน่อย มาพี่น้อง บ่หลาย อยากกินข้าวแล้วพี่น้อง ปั้นข้าวเช้ากับบ่าวแก้วได้เลยพี่น้อง มา พี่น้องมา ก่อนจะกินก็ขอฝากช่องบ่าวแก้วไว้เด้อพี่น้องเนาะ จะเป็นทางเฟซ ทางยูทูบพี่น้องเนาะ ชื่อยูทูบก็บ่าวแก้วอัตตปือ แล้วก็เฟซก็บ่าวแก้วอัตตปือคือกันพี่น้องเนาะ ขอฝากช่องพี่น้องไว้เด้อ ช่องน้อยๆ เด้อพี่น้องเนาะ เอาแก่คาวตามเคยพี่น้อง บรรยากาศฝนตกหนัก ทางอัตตปือพี่น้องเอ้ย เหมาะสมกับการนั่งซุมเหล้าพี่น้อง <laughs> โอ้ ช่วงนี้ปลาเอียนก็หลายเด้อพี่น้องเนาะ เอา ลงตอนลงตรงพี่น้องเอ้ย มา เอากันเลยพี่น้อง คำใหญ่เลย เข่าก่อน โอ้ อยากกินเข่าขนาดพี่น้องเอ้ย มา สุดยอดเลย แจ่วซีฟู้ดพี่น้องมื้อนี้ บ่าวแก้วมักเป็นแจ่วส้มหลายพี่น้องเนาะ ส่วนใหญ่ โตใหญ่พี่น้องเอ้ย มาพี่น้องมา ฝนตกหนักพี่น้องเอ้ย พายุเข้า โอ้ เกือกเลยพี่น้อง มันดีพี่น้องเลย หลายปีเลยพี่น้องบ่าวแก้วบ่กินเอียน กลางข้อพี่น้อง โอ้แม่มะขามอ่อนพี่น้องเลย โอ้ โอ้แซ่บครับพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้นี่บ่าวแก้วก็ขอฝาก พี่น้องทั้งเฟซทั้ง YouTube ไปเด้อพี่น้องเนาะติดตามได้ทั้ง ช่องบ่าวแก้วอัตตปือทั้งเฟซทั้ง YouTube พี่น้องเนาะเอาขอขอบใจหลายเด้อ